เราจะบอกว่ายังเห็นสามทับสี่เลย
สามทับสี่โอ้ โทรศัพท์เองกาก ไม่ใช่อะไร
ก็โทรศัพท์อีกแล้วอ่ะหลับไปปั๊บเอาเอาอะไรอ่ะเอาเอาโดนละ
เออ
พี่ พี่ก็เจอเจอเอามามา
เฮ้ยอะไรอ่ะ เราเจออะไรไม่รู้
เฮ้ย
มีคราบเลือดด้วย
ไอ้อันนี้คือเราเจอแล้ว
เออช่างมัน ช่วย ช่วยแยกแยกกันหาทางออกอ่ะ ถ้าใครไปออกได้ก็จะได้ออกทุกคน โดน
ออกมาเลย
โอ้โหโอ้โหมันตามเรา เราเหนื่อยแล้ววิ่งไม่ วิ่งไม่ได้แล้ว เริ่มก้าวโดนหักคอ แล้วมันมีทั้งสองตัว
โอ๊ยผมไปเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้โห เกิดเกิดหน้ามันเลยทำไงอ่ะแล้วไปตรงไหนอ่ะ โอ้โห
โอ้
โอ้ตกใจหมด
เอฟ
มีอะไร
สปอนใส่ใช่สปอนสปอน
จะหลุดจะหลุดอะไรทั้งหนาถามจริงเหอะ โดนหัก โดนหักคอแล้วก็หลุดเลย
A few moments later.
คนละรอดไอ้ก็เจอทางออกเหรอ ไอ้ไม้มาดิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดอะแบกเดอะแบกเจอทางออก
อะไรอ่ะ
เอาว่ะ
ไอ้ตัวจะไปอ่ะ
เดินหน้าสุดเลย เดินหน้าสุดเลยไป
ไปไป
ไปดิสีกากอฟเออ โดนจับยังไม่รู้โอ้โหด่านนี้น่ากลัวจัง โอ้โหมืดจังอ่ะ
เออ
โอเค ได้สามอันแล้วใช่ไหม เราได้อันหนึ่งแล้ว
อืม หมูแล้วอันนี้ อันเมื่อกี้เราผมทางขวา
ไป ยังไปไม่ได้ต้องหมุนอีกอันหนึ่งมั้ง
ก็เจอแล้วก็เจอแล้ว
หมุนหมุนหมุน เดี๋ยวเราเช็คประตูให้
หมดแล้ว
โอเคยังไม่เปิดต้องหมุนอีกอันหนึ่งมั้ง
มันหมุนตามได้ไหมอ่ะ
ไหนอ่ะเรายังไม่เห็นเจอตัวอะไรเลย
เราเจอแล้วเมื่อกี้ตัวนึง
มามาหน่อยดิมา jump scare หน่อย
โอ้ โอเค
ไป อุ้ย อะไรนี่มาต่อยกันไหมมาต่อยกันไหม
อะไรเดี๋ยวว่าไง
ไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกแค่มาจำสเกลเฉยๆไอ้ ไอ้ตกใจเล่นๆ
เออไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแต่หรอกเออ
โอ้โหโอ้โหอันนี้น่ากลัวจริงไปไปหนีเลย
สิ่งที่ไม่มีจุดจบนะครับสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
แล้วใครมันแชร์หน้าจออะไรนะ
ซึ่งใน map นี้นะครับ
ใคร
ดูจากรูปแล้วนี่คือ Backroom นะฮะ เป็น map ที่เป็น Backroom ใน Roblox
Thanks for watching เหรอ
เนื่องจากว่า Backroom นี่เป็นสถานที่ไม่มีจุดจบนะฮะก็เลยเป็นอาการกลัวสิ่งที่ไม่มีจุดจบ apeirophobia นะครับ มันมีกี่ชั้นเหมือนจะมีหลายชั้นแฮะ มีความยากให้เลือกด้วยฮะ
เฮ้ยแล้วแล้ว
easy normal นะครับ
โอ้โห
hard
ไม่กลัว
ถ้า normal
โอ้ยแล้วลอกมันทำไมเล่า
เกินสองครั้ง อ่าอย่างนั้นเราต้องเริ่ม easy ก่อนใช่ไหมอ๋อเลือกชั้นนี้ด้วยฮะอยู่นี้
เปิดยังฮัลโหล
กูจะหลบได้ไหม
เออเออยังฮัลโหล
อืมโอ้ยเขาวิ่งอยู่ด้านหลัง
มันอยู่ในน้ำไอ้ก้องอยู่ในน้ำไอ้ก้องมันอยู่ในน้ำ
หลบไม่ได้
พอพอแล้วปิดแล้วไม่อยากโดน spoil เฮ้ยปิดปิดปิดเดี๋ยวโดน spoil
เอาน้ำอยู่งี้ หกอันหรือเปล่า
เออ
กดกดแล้ว
พอยังไงวะ
แป๊บนึงนะเราแป๊บนึงขอหมุนก่อน
ปิดไปแล้ว
เขาไม่รอ
ปิด
แต่พอจะฟังไม่ดีไม่ดี
ไม่ ผมไม่
ตัวเหมือนเป็น
ไม่สนุก
เป็นเมือกเมือก
ปิด
แล้วผมเอาอะไรแดก
ทุกอย่างนะฮะอยู่ในน้ำเป็นของเหลว
ปิด โดน spoil หมด
ก็ได้วะ เขาเสียดายอ่ะ
ไม่อยากไม่อยากรู้
เดี๋ยวเราไม่อยากรู้
มาแล้ว ประตูไม่เปิด
โอ้ยเปิดหน้าคน
แล้วมันอยู่ มันอยู่ไหนอีกอะ ไอ ไอที่หมุนจุกอะพระคำสี
เอ้ยอันอันอันไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
อ้าว เอาแล้ว
อะไร เฮ้ย
อันอันอันนี้ไม่เสียนะเขียนภาพ
เฮ้ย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 โอ้โหมันเดินมาอย่างเงียบเลยโคตรน่ากลัว
เดินเดินทาง
มันเดินช้าก็จริงนะแต่โอ้โหเดินมาอย่างเงียบน่ากลัวจัดโอ้ย
เอาเอา
ฝากด้วย นั่นน่ะมันอยู่ด้านหลังเอง
โอ้ คือไอ้ของทางก็ไม่ได้
เออ เฮ้ย เฮ้ยเราโดนมันขังอยู่เนี่ย เร็วๆรีบไปหา
เนี่ยเราหาอะไรกินทั่ว
มันอยู่ไหนอีกเนี่ย
เออไม่ไหวว่ะ มวยไม่ไหวอ่ะ แล้วเราอยู่ไหนเนี่ยโอ้
โอ้โหแล้ว
ไม่เจอเลย
เอ เอฟ เค อยู่หน้าประตู หน้าตบ ไอโอ๊คไอโอ๊คมันยืน เอ เอฟ เค อยู่
โอ้ยตาย
ตายไม่ช่วยหาทำอะไรไม่รู้
ไหนลองดูในน้ำดีๆไหม อะไร
ไม่ไม่ช่วย
อะไร
ช่วยหาทีหาไม่เจอเนี่ย
ในน้ำ
หามาสิบนาทีแล้ว หมุนได้ใช่ไหม
กำลังบุก
โอเค
เฮ้ยไหนโอ้โอ้
อ่าได้แล้ว ประตูเปิดยัง
โอ้ เอ็งเอ็งเอ็งแชร์หน้าจอให้
ว่า
เออ
ดูหน่อยดิ
ประตูเปิดแล้วประตูเปิด
เอ้แล้วก็เกมเลยสวยสวยมาดิเราคมตามเนี้ยเราก็คมเหมือนกัน
กว่าจะไปได้สักทีโอ้โห หาอีก
อะไร
ห้านาที ไม่รู้ถึงเปล่า
อืม โอ้อุตส่าห์เจอแล้วนะพวกเนี้ยไอ้มันเห็นก็เป็นท่อระบายวิสาหะที่เรา
มา มาโดด มาโดดน้ำกัน โดดน้ำ ไปโดดพร้อมกันไป
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
ไอ้ยอ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่โดดลงไปแล้วตายอ่ะ
ไม่แล้วเป็นน้ำ
อืม
อะไรเนี่ย
อ๋อมันมีที่ไป
โอ้
ขึ้นมาได้แล้วเอา สวยสวย
ดูตาผมไปหนังตายิงให้น้อง
อืม